ค่ะสำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ บอกแบบนี้ก่อนว่าวันนี้พี่หมอน้ำหวานจะเปิดดวงรวมๆให้กับทุกคนนะคะสำหรับคนที่เห็นคลิปนี้ดวงของคุณณวันนี้วันที่เห็นคลิปมาดูกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณบ้างภายในวันนี้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้นะคะ พลังงานของไพ่ชุดนี้อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้นะคะค่ะมาเริ่มกันเลยค่ะพี่หมอจะเปิดให้ทั้งหมด 5 ใบนะคะ พลังงานของไพ่ใบแรกบอกว่าว้าววันนี้ Eight of the Wands การงานดีนะคะ ใครทำงานลงทุนธุรกิจ เปิดร้านมีธุรกิจเป็นของตัวเอง วันนี้การงานดีหรือจะทำงานในรูปแบบของบริษัท วันนี้มีข่าวดีมีการขยับขยาย หรือสำหรับใครที่ดีลงานงานก้อนใหญ่ ๆ รอความสำเร็จรอคำตอบวันนี้ได้ข่าวดีรวมถึงคนที่สมัครงานไว้แล้วรองานก็จะได้งานนะคะ วันนี้จะได้รับข่าวดี ดูคุณเหนื่อยนะไพ่ Hermit เหนื่อยเกี่ยวเรื่องงานเหนื่อยเกี่ยวเรื่องความรักในช่วงนี้นะคะ งานก็เหนื่อยแต่เห็นเงินความรักในช่วงนี้รู้สึกเหนื่อยแบบปล่อยปล่อยไปก่อนนะคะ Hermit เหนื่อยไปปล่อยปล่อยผ่านอะไรประมาณนี้ เพราะคุณจะมีปัญหากับความรักในเรื่องเดิมๆนะคะ ขึ้นไพ่ใบนี้ แต่ผลสุดท้ายแล้วคุณไม่ต้องทำอะไรเลยขึ้นไพ่ King of the Cup เดี๋ยวแฟนคุณจะเป็นฝ่ายที่มาง้อคุณขอโทษหรือปรับความเข้าใจกับคุณเอง ช่วงนี้ก็ปล่อยเขาไปก่อนในช่วงอารมณ์ของเขานะคะ ในช่วงนี้เนาะค่ะ ต่อไปตอนนี้มาดูใบนี้ว้าววันนี้ได้เงินเลยนะคะไพ่ความสำเร็จใครรอคอยเงินเนี่ยได้เงินนะ บางคนก็ได้เงินจากการงาน บางคนก็ได้เงินจากความรักการมาง้อกลับมาคืนดี มีอะไรมาเซอร์ไพรส์ทำให้คุณได้บางสิ่งบางอย่างจากคนรักด้วยแล้วงานก็ดีมากๆเห็นเงินนะคะไพ่บอกแบบนี้นะคะเนาะที่ผ่านมา 2-3 วันอาจจะเหนื่อยใจไม่ค่อยสบายใจกับคนรักแล้วก็เหนื่อยกับงานนะคะ แต่วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับคุณแล้วนะคะ ดวงเปิดโอกาสเปิด บุญเก่าเปิดนะคะ ก็จะมีเรื่องดีๆเข้ามาแต่นี้มาดูใบสุดท้ายกันค่ะ ใบสุดท้ายพลังงานบอกแบบนี้ ว้าวไพ่ Strength Strength เนี่ยขึ้นมาแบบนี้แปลว่าโดนกดดันมาหลายๆวันที่ผ่านมาเนาะไพ่ขึ้นแบบนี้แต่วันนี้จะมีเรื่องดีๆเข้ามาปัญหาอุปสรรคทุกอย่างในวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรคุณแก้ไขปัญหาจะผ่านไปได้ปัญหาที่ผ่านมาหลายๆวันนะคะ จะถูกแก้ไขจะถูกปลดล็อกไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องหัวใจหรือปัญหาเรื่องการเงินนะคะ คุณจะผ่านไปได้และจะมีเรื่องดีๆเข้ามาสำหรับคุณในวันนี้เลยนะคะ พลังงานของไพ่ทั้ง 5 ใบนี้เป็นพลังงานรวมใครผ่านมาเห็นนะคะ ให้พลังงานของไพ่ชุดนี้ส่งผลกับคุณในวันนี้และให้เกิดขึ้นกับคุณในวันนี้ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรอยู่ ให้ผ่านไปได้ ให้มีเรื่องดีๆเข้ามาสำหรับคุณ ให้พลังงานนี้หมุนเวียนเข้ามาหาคุณในวันนี้นะคะ ก็สำหรับใครชอบพลังงานนะคะ ของไพ่ชุดนี้นะคะ พิมพ์ว่ารับพลังงานนี้นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขสมหวังดังใจปรารถนาในทุกเรื่องสวัสดียามเช้าค่ะ และเดี๋ยวเจอกับพี่หมอใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อน บ๊ายบายค่ะ